สวัสดีค่ะทุกคนเปิดคลิปมานะคะ คนหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ตามหัวข้อคลิปเลยค่ะ เราจะพามาเที่ยวงานอุ้มพระดำน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ปี 2567 ค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เน้นไปทางอาหารการกินนะคะ จะไม่ได้ไปโซนของเวทีกลางและเวทีแสงสีเสียงนะคะ ก็จะเอามาให้ดูนะคะว่ามีอะไรกินบ้างภายในงานนะคะ ร้านดังๆใน TikTok ต่างๆ ก็มากันอย่างคับคั่งค่ะทุกคน และร้านนี้นะคะหมึก King Octopus ใช่ไหม ปลาหมึกยักษ์น่าจะใช่ค่ะ ใช่ นั่นแหละค่ะทุกคนเป็นหมึกที่เขาทำออกมาได้ดีมากนะคะ แบบไม่เหนียวเลยนะคะเคี้ยวง่ายกินง่ายมากๆค่ะทุกคน แฟนเป็นคนที่ชอบกินปลาหมึกมากๆนะคะ ต้องขับรถ 70 โลนะ เพื่อมากินปลาหมึกไปกลับก็ 140 โลค่ะทุกคน ไซส์นี้นะคะ 100 บาทค่ะ เขาได้แล้วแล้วเขาก็จะกินให้ชมให้ดูเลยนะคะ ตรงนั้นเลยนะ ลองดูหน้าตาเขาค่ะ ว่าเขาจะมี ท่าทางเป็นไงบ้าง บอกเลยว่าเปรี้ยวค่ะ ก็จะเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แต่สำหรับตาพอดี อันนี้คือไข่หมึกล้วนๆค่ะทุกคน ไซส์นี้ 50 บาทค่ะ คือจะบอกว่าร้านนี้ที่ตุ๊กตาเป็นประเด็นกับแฟนนะคะ เดี๋ยวตาจะมาเล่ารายละเอียด ในคลิปต่อไปนะคะ ว่าตุ๊กตาทะเลาะอะไรกันเรื่องหมึกร้านนี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหากับเจ้าของร้านนะคะ มีปัญหากับแฟนเองนะคะ แล้วก็จะบอกว่า มีหลายร้านมากที่ตุ๊กตาไม่ได้ถ่ายมันเยอะไปหมด คนแน่นและบางจุดตุ๊กตาไม่สามารถที่จะเอากล้องขึ้นมาถ่ายได้ แล้วก็ มัวแต่ดูของกินก็เลยลืมยกโทรศัพท์มาถ่าย แล้วก็กินไปด้วยอะไรไปด้วยอะค่ะ คือลูกก็ enjoy ในการกินมาก เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวนะคะ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ ตุ๊กตาซื้อกลับบ้านแล้วตุ๊กตาโอเคนะคะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ร้านนี้อร่อยมาก ตุ๊กตาซื้อแบบหมูสับกับกุ้งอะค่ะ ผสมกุ้ง ก็จะได้กุ้งเป็นตัวๆ แล้วก็หมูสับไม่มีแป้งเลยค่ะ ทุกคนอร่อยมากๆเลย นะคะ แล้วก็ ที่พลาดไม่ได้ก็คือเกาลัด เนาะ ไปงานอะไรที่เจอเกาลัดก็ต้องซื้อค่ะทุกคน เป็นอะไรไม่รู้หอมอร่อยหวานนะคะ ซื้อในราคาครึ่งกิโล120 บาท อันนี้ก็น้ำจิ้มเด็ดมาก ตุ๊กตาใช้เป็นน้ำจิ้มอะไรหวานๆน่ะ นั่นแหละ แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายค่ะ มาต่อ EP หน้านะคะ